เอาเดี๋ยวพาไปเบาๆเบาๆเอาเล่นอันไหนอีก
แก๊งแก๊ง
ขึ้นไปนู้นเออขึ้นไปนู้นเออค่อยๆขึ้นนะ ค่อยๆค่อยๆเออค่อยๆเออเก่งมากลูก
มาปล่อยมานะไม่ต้องยืนนะ มา ว้าวเอ้ยระวังไม่ต้องกระโดดสิหนูปล่อยไหลลงมามันจะลงพื้นพอดีเลยเนี่ยไปลองเล่นจนกว่าไม่ต้องกระโดดไปพาไปอีก
เอาอีกไหม
ไป
พี่พี่
ได้มาเห็นเขาออกกำลังกายกันก็แบบ active แล้วเอา
เออนั่งลง
มาลงมาอ้วน ลงมาเลยไม่ต้องกลัว เอาขาโดนพื้นไม่ต้องกระโดดเออเอออย่างนั้นนะเออเก่งมากตบมือให้หน่อย
มานี่มานี่เทพมานี่
ชอบชอบชอบ
เล่นอันนี้ไหม
อุ้ยอันนี้อันนี้แบบอันนี้แบบตัวตึง
เดิน ไป
ไป อันนี้แบบตัวตึง อันนี้ของตัวจริง
ขึ้นไปเลย ไปที่เดิน
มาเดี๋ยวป้ารอจับ มา
นั่งลงไปนั่ง ไป ไปเลย
มาไม่ต้องกลัว โอ้โหหน้าเหวอหน้าเหวอ หน้าเหวอนิดหน่อยเอาอีกไหมเอาอีกไหม
ไปไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลัวกลัวเอาอันนี้ว่ะ
โอ้
อุ้ยน้ำลายติดเลยอะ
โมเล่นอันนี้ป่ะ
กลัวกลัวมันสูงอ่ะ
สูง
โหเด็กโตยังเหวอนะ วันนี้นี่นี่คล่องแหละทีนี้คล่อง
เออมาลงมาลูก มาทางนี้ลูกทางนี้เออพี่พี่มา
เอา ดูน้องเขานอนโอ้ <laughs> นอนไม่เหลือราคาเลยลูกเอ้ยอ่ะ
แล้วมีสีแดงนี่ด้วยนะมานี่เดี๋ยวมามานี่มานี่มานี่
เล่นให้ครบเลยปะ ไม่ได้พามานานแล้วเนาะเป็นปีแล้วโบไม่พามาใช่ปะ ถึงไหมโบ ฮะ
ถึงเกินแล้วลูกสามขวบแล้ว
ถึง ตอนนั้นกี่ขวบให้มา
เด็กอยู่เลยปีนปีนปีนขึ้นไป เอ
หุยโหฝึกฝนฝึกฝนเพราะว่าการต่อสู้ก็คือการฝึกฝน
อ เออไปปีน
ไป
เอออย่างนั้นนะลูกเอออ่ะ เออ เออไปเกณฑ์แสดงอะไรกัน ไป นั่งก่อนนั่งนั่งนั่ง นั่งลง
มา
อ่ะหนึ่งสอง สาม
โอ้ทำไมไม่ลื่นเลยอ่ะอุ้ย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 ไหวปะน่ะโอ้ไหวปะน่ะอุ้ยเฮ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 อร์คิวลิส
เก่งพี่เขาเก่งแล้วนะดูดิโอ้
เอาเร็วอีกหน่อยเร็วอีกหน่อยลูกโอ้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 
ตบมือให้พี่เขาก่อนนะโม
สุดยอด
ไม่ขึ้นไปไม่ได้ทางนี้ต้องขึ้นทางปกติ
สุดยอดว่ะเฮ้ยเฮ้ยระวังลูกโอ้ระวังนะลูก เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย